สวัสดีครับเพื่อนๆแล้วก็คุณหมอบอยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ
คุณหมอบอยผมถามหน่อยครับว่าในประเทศไทยเนี่ยตอนนี้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องมะเร็งแล้วก็ความดันเบาหวานอัลไซเมอร์อะไรต่างๆเยอะแยะเลยมีวิธีมีสมุนไพรอะไรดีของประเทศไทยมาช่วยรักษาไหมฮะ
ครับ ตอนนี้แหละเรามีของดีอยู่นะครับก็อย่างที่บอกว่าคนที่เป็นมะเร็งเบาหวานความดันอย่างตอนนี้อาจารย์รู้ไหมครับว่าคนเป็นความดันในประเทศไทยมีกี่คนประมาณกี่คน
อืม อืม ครับ ผมเคยได้ยินว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยคนเป็นมะเร็ง2คนจะเป็น1คนเลยแล้วแสดงว่าเบาหวานก็น่าจะเยอะพอๆกันมั้งฮะ
เยอะครับอย่างเมืองไทยก็15 ล้านคนครับ
15 ล้านคนโอ้เยอะมาก
เยอะครับ
โอ้เยอะก็คือ5 คน
ทั้งความดันทั้งเบาหวานนะครับตอนนี้เยอะมากครับ
ตอนนี้ประชากรไทยมี65 ล้านคน
ครับ
15 ล้านคนก็คือ5คนเป็น1คนน่ะ
ใช่ครับ
โอ้เยอะมาก
โรคเครียดอีกอาจารย์นอนไม่หลับโอ้ตอนนี้มาเยอะมากสำหรับคนช่วงหลังโควิดมาเศรษฐกิจไม่ดีโรคเครียดเยอะเหมือนกันครับ
นะครับ ผมจดมาแล้วว่าโรคที่ประเทศไทยมีมาเยอะคืออัลไซเมอร์
ครับ
เบาหวานเป็นหวัดเป็นเกาต์ภูมิแพ้ลมชักแล้วก็พุ่มพวง
ครับ ลมชัก โรคพุ่มพวงครับอาจารย์
แพ้ภูมิโรคซึมเศร้าด้วย
ซึมเศร้าอันนี้ก็เป็นก็ไม่ดีครับฆ่าตัวตายนอนไม่หลับ
นอนไม่หลับผมถามพวกนี้แล้วมีสมุนไพรอะไรที่ช่วยให้ชาวไทยมีชีวิตที่ดีขึ้นหรือป้องกันหน่อยมีไหมฮะ
นี่แหละครับมันจะมีอยู่อย่างหนึ่งครับอาจารย์ก็คือช่วยเสริมภูมิคุ้มกันแล้วก็
มี เดี๋ยวมันคืออะไรอ่ะ
มันคืออันนี้เลยครับอาจารย์
นี่ให้ดูใกล้ๆหน่อยให้ดูใกล้ๆนี่คืออะไรครับเดี๋ยวผมขอดูนิดหนึ่ง
นี่ครับ นี่แหละครับจะช่วยให้คนไทยมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ
นั่นคือผลวิจัยมาแล้วใช่ไหมฮะ
ผลวิจัยมาหมดแล้วครับ
โอ้นี่มันเป็นอะไรเนี่ยใสๆน้ำตาลน้ำตาลหน่อยเอามาทำอะไรเหรอ
อันนี้ก็คือน้ำมัน CBD oil ครับ
อ๋อมันคือน้ำมัน CBD oil คนที่ทำมามันต้องได้รับอนุญาตพิเศษใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอันนี้ก็คือได้โรงงานนะครับเป็น
ครับ
Global Gap นะครับแล้วก็มี
เดี๋ยว
ISO นะครับ
อย่าบอกว่าคุณหมอบอยเป็นคนผลิตเองใช่ไหม
ผลิตเองครับ
ผลิตเอง
อาจารย์รู้ไหมครับว่าสารในเนี่ยอย่างถ้าเกิดเราซื้อที่อื่น
ครับ
สารในเนี่ยอาจารย์จะทดสอบได้ไง
โอ้คำถาม
อาจารย์จะรู้ได้ยังไงว่ามีอะไรอยู่ในนี้บ้าง
เพื่อนๆหมอบอยท้าแล้วว่าเราจะรู้ได้ไงสมมติเราไปซื้อในอินเทอร์เน็ตที่ต่างๆแล้วเราจะรู้ได้ว่าข้างในมีสารครบถ้วนหรือเปล่าเว้ยเกิดซื้อไปแล้วมันผิดแล้วมันไม่ใช่เรากินไปแล้วมันสรรพคุณไม่ดีจริงเนี่ยทำไงอ่ะโอ้ก็ถูกหลอกดิ
ใช่ครับ
วิธีทำไงไม่ให้รู้ว่าจริง
แต่ทางเราเนี่ย
ฮะ
มีเครื่องวัดครับ
มีเครื่องวัด
HPLC ครับตัวนี้จะวัดค่าสารดีๆออกมามีค่าสารออกมาครบหมดเลย
เครื่องวัด HPLC
ครับ
มันมีผลอะไรให้ผมโชว์ให้ดูนะฮะ
เนี่ยครับ
แสดงว่าเพื่อนๆถ้าจะซื้อที่ไหน
ครับ
ต้องมีผลวิจัยแบบนี้จริงๆดูมันคือไงให้อธิบายให้ผมดูหน่อยครับมันคือ HPLC
ผลวิจัยครับ ตัวนี้นะครับก็คืออย่างค่าวัดที่เราวัดมานะครับตัวนี้ครับ
ครับ อ่าฮะ
CBD ได้ถึง 20 ซึ่งมาตรฐานจะอยู่ประมาณ 10 นะครับในวัตถุดิบ
CBD 20
ใช่ครับ CBD
ธรรมดาต้อง
ปกติอยู่มาตรฐาน 10 ครับแต่อันนี้มาตรฐานเราสูงมากครับ
ฮะ คือธรรมดามี 10 แต่เรามี
ครับ
20 ของโรงงานคุณหมอบอย
20 ครับ
มี 20 แสดงว่าเยอะมาก
คุณภาพในสารที่ดีครับใช่ครับ
การปลูกก็ปลูกเองด้วย
ปลูกเป็นออร์แกนิกด้วยครับ
ออร์แกนิกก็คือไร้สารปลอดสาร
ใช่ครับอธิบายอาจารย์ฟังนิดนึงนะครับอย่างตัวผลิตภัณฑ์น้ำมันตัวนี้นะครับ
โอ้โห อ่ะฮะ ครับ
ถ้าวัตถุดิบมาไม่ดีเนี่ย
อืม อืม
ตัวรากของวัตถุดิบที่เอามาสกัดเนี่ยนะครับ
อืม
มันจะสามารถดูดสารพิษได้เยอะ ถ้าเราปลูกในที่ไม่ดีมันก็จะดูดสารพิษขึ้นมา
อ๋อ แสดงว่าดูดสารพิษเข้าไปก็ทำให้ร่างกายเราก็กลายเป็นแทนที่จะรักษากลายเป็นดูดพิษเข้าไปในร่างกายป่วยมากขึ้น
ไปรับ ป่วยอีกทีนี้แทนที่จะลดการอักเสบของเซลล์เซลล์อักเสบอีก
โอ้ ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญมากนะครับ ตั้งแต่วัตถุดิบมา
เพื่อนๆเคยซื้อไปราคาถูกหรือราคาแพงอะไรก็แล้วแต่มั่นใจไม่ใช่แล้วต้องดูผลวิจัยบอกเฮ้ยแพงน่าจะมั่นใจกลายแพงเกินไป
แล้วอาจารย์รู้ไหมครับว่า เครื่องตัวนี้ราคาเท่าไหร่เครื่องวัดตัวนี้เครื่อง HPLC อะครับ
เครื่องอะไรเครื่องวั ดสารที่มีประโยชน์เนี่ยนะ
ใช่ครับ
ผมเดาว่าประมาณอย่างมากก็ล้านหนึ่งอ่ะ
ไม่ใช่ครับอาจารย์
เฮ้ยอย่าบอกว่าแพงกว่านี้นะ
<laughs> แพงกว่านี้ครับ
ฮะ
แพงกว่านี้ครับ
เท่าไหร่ฮะ
3 ล้านบาทครับอาจารย์
เครื่องตรวจสารที่ดี3 ล้านบาทคุณหมอบอยลงทุนซื้อเครื่องนี้มาเพื่อมาตรวจ
ครับ สำคัญก็คือผู้บริโภคนะครับ
ฮะ
ที่ใช้เนี่ยก็ต้องปลอดภัยครับ
โอเค
100%
แสดงว่ามีสารที่ดีจริงๆ
ครับ
ก็มั่นใจแล้ววิธีการกินกินยังไงฮะกินใช้กินเขาเรียกกินไหม
วิธีเราก็หยดนะครับ หยดที่ใต้ลิ้น
ใต้ลิ้นเหรอฮะใต้ลิ้นอย่างงี้อ่ะ
ครับอาจารย์ ใช่ครับ หยดได้เลยครับ ใต้ลิ้นนะครับ
อืมอืม อ
<laughs> อมไว้5 นาทีก่อนนะครับ
ื
อาจารย์อย่าเพิ่งกลืนนะครับ
ม
อมไว้5 นาทีใต้ลิ้นก่อน
เดี๋ยวผมต้องพูด ผมพูดต่อหน้ามันรู้
<laughs> เป็นไงครับ
รสชาติมันแบบขมๆหรือมันมีกลิ่นหอมๆนิดๆคือมันคือยา
ก็คือเป็นเทอร์ปีนเป็นยาครับ เป็นเทอร์ปีนของนี่แหละครับ เทอร์ปีนของ
เพื่อที่จะที่ผมบอกเมื่อสักครู่คือความดันเบาหวานอัลไซเมอร์โรคหวัดเกาต์ภูมิแพ้
ครับ
ลมชักพุ่มพวงโรคซึมเศร้า
ครับ
สะเก็ดเงินพวกนี้หรือเกี่ยวกับมะเร็งนี่คือมันป้องกัน
ใช่ครับ อาจารย์รู้ไหมครับว่าโรคภัยไข้เจ็บที่มันเกิดในร่างกายเรามันเกิดจากอะไร
ครับ เกิดจากอะไร
ใช่
ทั้งหมดนี้
ทุกโรคเนี่ยครับ
ก็เกิดจากโรคเกิดจากเราไม่ภูมิต้านทานน้อยอะไรเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ครับอาจารย์
ไม่ใช่อะไรอ่ะ
มันเกิดจากการอักเสบของเซลล์
อักเสบ
ของเซลล์ครับ
อ๋อหมายถึงทั้งหมดนี้มันมาจากการอักเสบ
ใช่ครับ เซลล์แล้วอักเสบมันก็จะป่วย
อ๋อเดี๋ยว
ภูมิคุ้มกันก็จะลดลง
หวัดก็คืออักเสบเหรอ
หวัดก็อักเสบครับเซลล์
มะเร็งก็คืออักเสบเหรอ
อักเสบครับ
อ๋อแล้วพุ่มพวงโรคภูมิแพ้
ก็เกิดจากการอักเสบภูมิคุ้มกันก็ลดลง
เบาหวานล่ะ
เบาหวานเช่นกันครับ
อ๋อเหรอ
อินซูลินผิดปกติทุกอย่างมันก็ทำให้เกิดน้ำตาล
อ๋อ งั้นก็หมายถึงว่าตัวนี้คือตัวที่ช่วยบรรเทาความอักเสบ
ใช่ครับ
อ๋อ
ลดการอักเสบในร่างกาย ลดการอักเสบของเซลล์
ถามเพื่อนๆว่าใครเคยซื้อกินแล้วซื้อแล้วไม่ได้ผล
ครับ
นั่นหมายถึงว่าอาจจะมีสารที่ไม่มีการตรวจแบบนี้มาจริงไม่มีการตรวจจริงๆก็กลายเป็นว่าโอ้ใช้ไปไม่มีประโยชน์คุณหมอบอยบอกว่ามีสาร
ใช่ครับ
CBD
ครับ
มากกว่าที่อื่นถึง2เท่ากี่
ของเรามีสารถึง 20 นะครับ CBD
ธรรมดาบอกว่ามี10ใช่ไหม
ปกติมาตรฐานคือ 10% ของ CBD
10% ของ CBD ก็คือหนาเข้มข้นมาก
ใช่ครับ ที่เราวัดจากวัตถุดิบ
แต่ตัวนี้จะมี20เลย
ตัวนี้ 20 ครับ ใช่ครับตัววัตถุดิบ
โอ 20เลย จุดเด่นของตัวนี้มีอะไรครับ
ครับ อันนี้เราผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐานนะครับ ISO 9001 ครับแล้วก็
ได้โรงงานมาตรฐานอีก
มาตรฐานครับระบบ Global Gap นะครับทุกมาตรฐานอยู่ในตัวนี้หมดเลยนะครับ
ก็สามารถป้องกันโรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้
ใช่ครับเยอะมากครับผลงานวิจัยนี่ก็เยอะมากครับ
เวลาเราอ่อนแอเนาะ ใช่ผมลืมบอกไปวันนั้นผมรู้อีกอย่างหนึ่งว่าในยุคนี้โรคภัยไข้เจ็บจะแรงขึ้นเรื่อยๆรู้ไหมเพราะอะไรเพราะว่าการฉีดยาการใช้ยาที่แรงขึ้น
ครับ
เชื้อโรคจะดื้อยามากขึ้นเมื่อดื้อยามากขึ้นโรคก็จะแรงขึ้นคนที่ไม่มีภูมิต้านทานหรือไม่มีการป้องกันเนี่ยเราอาจจะป่วยหนักขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้โรคภัยไข้เจ็บเยอะครับ
ครับ
PM ก็เยอะใช่ไหมครับในอากาศ
ครับ ครับ
ทั้งอะไรหลายๆอย่างนะครับผมมองว่าในการป้องกันเป็นสิ่งที่ดีนะครับถ้าเกิดเรามีน้ำมันที่ดี CBD oil ที่ดีเราสามารถใช้แล้วก็ใช้ได้ทุกวันทำให้เสริมภูมิคุ้มกันนะครับ
โอเค ครับ
โรคเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็จะ ห่างไกลจากตัวเรานะครับสุขภาพก็จะดีขึ้น
โอเค ครับในนี้มีสำหรับกี่ครั้งครับ
อันนี้นะครับเราสามารถ drop หยดนะครับได้ถึงประมาณ100หยดครับอาจารย์
ประมาณ 100 หยดนะครับ
ประมาณนะครับใช่ครับแล้ววิธีใช้ก็ไม่ยากครับอาจารย์เราก็สามารถหยดตอนเช้าได้นะครับตอนเย็นได้แล้วก็ก่อนนอนนะครับ
เช้างอนเย็นตอนก่อนนอน
แล้วที่สำคัญคือไม่เมาด้วยครับ
อ๋อเพราะเป็น CBD
ไม่เมา ไม่งั้นอาจารย์ตอนนี้คงยืนอยู่ไม่ได้แล้วครับคงต้องหลับแล้วครับเพราะว่า
เออใช่ละ ผม เออ
นานมากหยดไปเป็น10 นาทีแล้วใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ไม่เป็นไรนะครับโอเค
ครับเป็นไงครับรู้สึกกระปี้กระเป๋าขึ้นมานิดนึงไหมครับ
ผมรู้สึกว่ามันสดชื่นดีนะและราคาเท่าไหร่อะตามท้องตลาดราคาเท่าไหร่ยังไง
ตามท้องตลาดนะครับขายอยู่ขวดละ 2,000 บาทครับ
2,000 บาท
ใช่ครับ
แล้วหมอบอยขายถูกกว่านี้ได้ไหมผมรู้ว่าต้นทุนน่าจะแพงอยู่
เราพิเศษ อันนี้เราวัตถุดิบอย่างดีนะครับแล้วก็การเช็คค่าสารอย่างดีแล้วเพื่อคุณภาพนะครับอันนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงลอง
ฮะ ฮะ ครับ
test แล้วก็ทดสอบได้อันนี้เราจะพิเศษให้นะครับปกติ 1,490 ครับอาจารย์แต่ทีนี้พิเศษสำหรับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆนะครับแฟนคลับอาจารย์ด้วยก็พิเศษเลยนะครับ990
ลดหน่อยลดหน่อยลดหน่อย <laughs> ครับ
บาทครับ
ฮะ
990 บาทครับ
ครึ่งหนึ่งเลยเหรอ
พิเศษเลยครับอาจารย์
แล้วเดี๋ยวนะถูกอย่างนี้ไม่พอนะคุณกำไรไหมพอไหวไหมพอไหว
ครับ อันนี้ก็ถือว่าเขาเรียกอะไรนะครับเพื่อเพื่อนมนุษย์เราที่มีสุขภาพที่ดี
ทั้งหมดนี้จุเท่าไหร่ฮะ
ความจุอันนี้นะครับจุ
ครับ
10 ml นะครับแต่ความเข้มข้นของ
10 ml
CBD อยู่ที่ 500 มิลลิกรัมก็คือ 5% เข้มข้นครับ
คือเข้มข้นเลย และที่มั่นใจก็คือว่ามีใบรับรองแล้วผู้ขายอยู่ที่นี่เห็นหน้าเห็นตาเห็นชัดเจนแล้วก็เป็นผู้ปลูกเองด้วย
ใช่ครับ ครับวัตถุดิบมาจากออร์แกนิกล้วนๆนะครับไม่มีสารเคมีไม่มียาฆ่าแมลง
ก็ ครับ อ๋อฮะ
นะครับไม่มีสารปนเปื้อนด้วย
โอ้รู้ที่มาที่ไปแล้วผู้คนขายและผู้ผลิตเอง
ใช่ครับ ครับมีมาตรฐานของโรงงาน
ปลูกเองผลิตเองและขายเองด้วย
ครับ
แล้วก็ได้รับใบอนุญาตไม่มั่วๆ
ครับมีใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายครับ
โอ้ ถ้าจะซื้อต้องซื้อจากแบบนี้มั่นใจจริง
แหล่งที่มารู้ที่มาครับอาจารย์
อย่างชัดเจน
ชัดเจนครับ
ครับ
ถ้าสนใจให้สแกน QR Code หรือ add ไลน์มาที่ @glt2020 ถ้าทักมาที่อื่นเราจะไม่ตอบนะครับเอาใหม่นะครับถ้าสนใจก็สแกน QR Code หรือ add ไลน์มาที่ GLT2020 แล้วทักมาว่าสนใจถ้าไม่ทักมาว่าสนใจเราจะไม่รู้ว่าคุณสนใจอะไรนะครับ